มาชมสินค้าที่มีวันนี้นะคะ กล้วยไม้หวายโบราณแท้สายธาราชุมพร ขนาดกระถาง แปด นิ้ว ราคากอละ เจ็ดร้อย บาทค่ะ ตัวนี้ไม้หวายแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ดอกสีขาวม่วง ดอกหอม ดอกออก ดอกเยอะมากๆเลยนะคะ สินค้ารอบนี้สวยมากๆ ลำต้นสูงแล้วด้วยนะคะ ลูกค้า ขายราคาถูกเลย ราคาแบ่งปันกันนะคะ กอใหญ่ราคาหลักหมื่นเลย อันนี้ทำกอย่อมเยามาให้ กระถาง แปด นิ้ว ราคากอละ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้น มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็สินค้าที่มีอีกวันนี้ก็คือช้างแดงชุมพรต้นใหญ่ต้นยักษ์ราคาต้นละ สามร้อย บาท ตัวนี้ดอกตลอดทั้งปีก้านดอกดอกยาวนะคะ ไซส์ใหญ่ต้นละ สามร้อย ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ตัดมาสดๆ ตัวนี้ก็เพิ่งลงค่ะ ลูกค้าเพิ่งเก็บออกมาจากสวน แล้วก็จะมาเตรียมแพ็คให้ลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามา แล้วก็มีอีกหนึ่งรายการนะคะ เป็นหวายเกลียวทอง ขนาดกระถาง สามนิ้ว ราคากระถางละ สองร้อย บาทนะคะ เกลียวทอง ดอกสีเหลืองทองสวยๆ ดอกแบบหูกระต่าย เปิดชมภาพได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ มีไม่เยอะนะคะ เกลียวทองมีเหลือแค่นี้แล้ว กำลังเร่งแพ็คออเดอร์ให้ลูกค้าทุกท่านที่สั่งซื้อเข้ามาเลยค่ะ นี่นะคะ ไม้สวยมากรอบนี้ทั้งช้างแดง ทั้งเกลียวทอง แล้วก็สายธารามีพร้อมจัดส่ง สายธาราบอกเลยนะคะ เขาใกล้จะแตกตุ่มดอกแล้วเนี่ย มันแบบปูดๆแล้วค่ะ ลูกค้าได้ชมดอกแน่นอนนะคะ ลำแก่ๆ เปิดชมภาพดอกได้ก่อนเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง